ซ้ำ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เดินทางกันแล้วครับวันนี้ก็ได้
เดินทางอย่างเดียว
เดินทางอย่างเดียวไปธุระปั๊บปังครับ
สวัสดีค่ะ
ไปเตรียมเช็ค รถ ย่าพารวยต้องเดินทางไกลครับ วันที่ สิบเก้ายี่สิบเดินทางลงกบินบุรีปราจีนบุรีครับ ก็เลยต้องไปเช็ครถ เช็คเปลี่ยนน้ำมันเครื่องจักหน่อยนึง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วเขาก็จะมาอัดเพลงกันเมื่อแรงครับอัดเพลงกัน ครับ ทำคลิปกันมีเพลงใหม่มาฝากด้วย แต่ก็จะไปแวะอีหลาจักหน่อยนึงเนี่ยอยู่ข้างหน้านี่ครับบ้านโคกอีต้น ตื่นไปน้อยอีหลา น้องไอรีนหลานสาว ตัวป่วน ตัวป่วน
คนขี้ดื้อ ตื่นไปบุ
ตื่นแต่ละปัน
อันนี้จะเป็นถนนเส้นโคอีโตน
เอราวัณหนองหิน
เอราวัณหนองหิน อันนี้จะเป็น
ไปเชื่อมกับถนนสายอุดรเมืองเลย เส้นนั้นกับสายอุดรขอนแก่น
ชุมชนบ้านโคอีโตนนะคะ นี่ กลับมาน้ำทาง จะ เป็น
ถึงแล้ว
บ้านน้องสาวนะคะ บ้านน้องสาวของหมูเอง
ร้านน้องแก้ม
น้องแก้ม
ไปไปหาอีหลาน
ไหนไปดูกันสิว่าไอรีนตื่นหรือยัง
ไปดิ
ไปลงไปหาไอรีน ไปแล้ว อ้าวทำไมเป็นหน้าแบบนี้
ขนมให้ลูกสาว
จะไปไหมเนี่ย ทำไมเป็นหน้าแบบนี้อ่ะ
สิบบาท
ฮะ ทำไมเป็นหน้าแบบนี้ไปบ่
ไอ้ควักควัก
เป็นอย่าง
หึ
ตาบอกว่าตารออยู่อ๋อพ่อทำอะไร
กล้องสิบบาท
สวัสดีค่ะสิ โอ้ยหนาคนแหมอ่า
เจ้าของเอามาเจ้าของเอาอีกคือกันเนาะบ่เอา
เป็นหนาจังซี่ เป็นหนาจังซี่
ไปน้ำบอลนี่
ไปบ่
ไอริน
ไปเซเว่นบ่ ไปบ่
ไปด้วยไหมวันนี้
ไปก็ตอบดีๆ ตอบพ่อดีๆ
ไปไหม
ไปไหม ไปบ่
เตรียมตัวเร็วเขาจะไป
ฮะ
เขาจะไปหากระตาหรือจะไปโยกระตาบ่
ทำไมหนูไม่อาบน้ำล่ะ ไปแต่ไม่ยังไม่อาบน้ำเลย โอ๊ยคนอะไรตื่นสายโรงเรียนก็ไม่ไป คนเป็นไข่ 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 มันอีหยังเนาะ
เตรียมตัวไปถ้าจะไปขึ้นรถ
คือรถจังได้เบิ่งท่านได้อาบหัวน้ำไหม
ถ้าจะไปหาตาเด้อ
ไปหาตาดู
ตารออยู่
ทำหน้าดีๆหน่อย
ตารออีหลารออีหลาให้ไปหาแว่นตาเอาแว่นตาตาไปเสี่ยงไว้ได้
เฮ็ดหน้าดีๆเนี่ย เฮ็ดหน้าตาเป็นสี
เอาแว่นตาไปเทืองไว้ได้แว่นตาตานะ
คุณครูมาอีหลาก็บ่ไปโรงเรียน
ไอ้พวกพวก
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว
เอาไปเขาอันเซเว่นเลื่อน
เซเว่น
เซเว่นเอาสาม